พื้นที่ป่าไม้นะครับของประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องรักษาและอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศนะครับ ปัจจุบันก็อาจจะพบเห็นนะครับว่ามีการบุกรุกในพื้นที่ป่า ไม่ว่าจะเป็นเขตป่า เขตอุทยาน หรือเขตป่าสงวนก็ตามนะครับ ในกรณีที่มีการพบเห็นนะครับว่ามีบุคคลนะครับกระทำความผิดเกี่ยวกับความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ หรือว่าเกี่ยวกับพื้นที่ที่เป็นอุทยานก็ดีนะครับ หรือเขตป่าสงวนแห่งชาติก็ดีเนี่ยโดยปกติเนี่ยบุคคลผู้มีหน้าที่นะครับดูแลรักษาพื้นที่ป่าโดยตรงเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากประชาชนนะครับหรือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยพบเห็นว่ามีการบุกรุกป่าก็ดีนะครับ สามารถนะครับแจ้งเหตุ แก่กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้นะครับ หลังจากที่การแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วเนี่ย ก็จะมีการไปดำเนินคดีนะครับ แจ้งต่อเจ้าพนักงานตำรวจต่อไปเพื่อดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดนะครับ ในกรณีที่มีการอยู่ห่างไกลนะครับ จากสถานีตำรวจเนี่ยชาวบ้านที่พบเห็นนะนอกจากที่จะแจ้งนะครับ กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้แล้วเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยยังสามารถนะครับที่จะแจ้งกับพนักงานฝ่ายปกครองได้ด้วย เช่นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เพราะกรณีมีการบุกรุกป่าเนี่ยอาจจะต้องเป็นเหตุนะครับที่จะต้องรีบดำเนินการเพื่อแจ้งความหรือว่าหยุดยั้งการบุกรุกป่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะครับ ผู้ที่พบเห็นเนี่ย การกระทำความผิดที่เกี่ยวกับป่าไม้นะครับ สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้นะครับ แจ้งกับผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือฝ่ายปกครองในพื้นที่ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยท่านก็ยังสามารถที่จะแจ้งนะครับกับ พนักงานตำรวจได้อีกด้วยนะครับ เพื่อที่กระบวนการเนี่ยมันจะได้ดำเนินการต่อไป มีการเข้าไปตรวจสอบ ในพื้นที่นะครับว่า พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ของป่าไม้หรือไม่ มีการบุกรุกจริงหรือเปล่า และใครนะครับเป็นผู้มีกระทำความผิด หรือเป็นผู้ที่บุกรุกเข้าไปทำลายป่านะครับ เพื่อที่จะสามารถเนี่ย ดำเนินการเอาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษได้ครับ